สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง เสียงร้องขอชีวิต ก่อนจะไปรับฟัง ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เสียงร้องขอชีวิต ผมชื่อพาคินครับ ตอนนั้นผมอายุราวๆ ยี่สิบเจ็ด ทำงานเป็นเซลล์ขายรถ ต้องขับรถออกต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็ต้องค้างตามโรงแรมหรือรีสอร์ทข้างทางเพราะขับไม่ไหว กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง เป็นครั้งหนึ่งที่ผมจำไม่ลืม เพราะตั้งแต่วันนั้นผมไม่กล้านอนคนเดียวในห้องปิดไฟอีกเลย วันนั้นผมขับรถจากกรุงเทพไปส่งลูกค้าที่จังหวัดนครสวรรค์ กะว่าจะกลับให้ถึงบ้านตอนดึก แต่พอขากลับมันมีฝนตกหนักมาก ถนนมืดจนมองแทบไม่เห็น ผมเลยคิดว่าคงต้องหาที่พักข้างทางสักคืน เวลานั้นประมาณเกือบสี่ทุ่ม ถนนเส้นนั้นเป็นทางระหว่างอำเภอเล็กๆ มีแสงไฟอยู่ห่างๆ ผมเห็นป้ายเขียนว่า เรือนกลางทุ่งรีสอร์ท เป็นอักษรสีแดงซีดๆ มีลูกศรชี้เข้าไปในซอย ผมเลยเลี้ยวเข้าไปโดยไม่คิดอะไร ทางเข้ารีสอร์ทค่อนข้างเปลี่ยว มีต้นไม้ขึ้นรกอยู่สองข้างทาง ถนนเป็นลูกรัง เสียงยางบดกับกรวดดังกรอดกรอดไปตลอดทาง จนในที่สุดก็เจออาคารหลังหนึ่งเป็นไม้สองชั้น มีไฟดวงเดียวส่องอยู่ตรงหน้าห้องเช็คอิน ตอนนั้นมีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งน่าจะเป็นเจ้าของ เดินออกมาจากในห้อง เธอยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงแผ่วๆว่า พักคืนเดียวใช่ไหมคะ ห้องว่างอยู่ท้ายสุดเลยค่ะ ห้องหก คืนละสามร้อย ผมพยักหน้า เธอหยิบกุญแจให้แล้วพูดเบาๆเพิ่มอีกประโยคนึง อย่าลืมล็อกห้องดีๆนะคะ ผมจำได้ดี ตอนที่เธอพูดคำนั้น สายตาเธอมองเลยไหล่ผมไปทางด้านหลัง เหมือนมีใครยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งที่ผมหันกลับไปก็ไม่เห็นอะไรเลย ห้องที่ผมได้อยู่สุดแถว ตัวห้องเป็นไม้เก่า กลิ่นชื้นเหมือนเพิ่งฝนตกใหม่ๆ พื้นบางจุดยวบลงตอนเหยียบ มีเสียงเอียดทุกครั้งที่เดินไปมา ผมวางของล้างหน้า แล้วเปิดทีวีดูข่าวก่อนนอน เสียงฝนข้างนอกยังคงตกไม่หยุด เวลาประมาณห้าทุ่มกว่า ผมปิดไฟนอน ตอนนั้นทุกอย่างเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำตกจากชายคาเป็นจังหวะ แต่ไม่นานนักผมก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงนั้นเบามาก เหมือนเสียงคนร้องไห้แผ่วๆ ลอยมาจากด้านหลังห้อง ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแขกข้างๆ ก็เลยไม่สนใจ แต่เสียงนั้นมันเริ่มดังขึ้นทีละนิดทีละนิด แล้วกลายเป็นเสียงสะอื้น สะอื้นแบบเจ็บปวด เหมือนคนกำลังทรมานอยู่ <laughs> ช่วยด้วย อย่าฆ่าฉันเลย ผมถึงกับลุกพรวดขึ้นมานั่งบนเตียง เสียงนั้นมันชัดเจนมาก ชัดจนผมมั่นใจว่ามันมาจากหลังผนังหัวเตียงของผมเอง ผมพยายามตั้งสติ เปิดไฟ แล้วแนบหูฟังที่ผนัง เสียงนั้นยังมีอยู่จริง เสียงร้องขอชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ผสมกับเสียงลากของหนักๆ เหมือนมีใครกำลังถูกลากไปตามพื้นไม้ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย ก้มดูพื้นเผื่อมีอะไรแปลกๆ แต่ไม่มีอะไรเลย มีแต่พื้นไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยคราบดำเหมือนสนิม ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเย็นเฉียบ ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดแอร์ เสียงฝนข้างนอกหยุดตกพอดี เหลือแต่เสียงลมพัดต้นไม้คลืดคราด แล้วอยู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อก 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 ผมหันไปมองประตู แล้วรู้สึกว่าหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงนั้นมันไม่ได้แรง แต่มันถี่ เหมือนคนไม่มีแรงเคาะ ผมถามออกไปว่า ใครครับ ไม่มีเสียงตอบกลับมา ผมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ประตู กำลูกบิดไว้แน่น แล้วถามอีกครั้ง มีอะไรครับ คราวนี้มีเสียงตอบกลับมา เบาๆ แหบๆ จากหลังประตู ช่วย ช่วยด้วย ผมชะงักแล้วชะโงกดูรูตาแมว แต่ตรงนั้นไม่มีใครเลย เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก ช่วย ช่วยด้วย มันจะฆ่าฉัน แล้วเสียงก็หายไป ผมยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ ไม่กล้าเปิดประตูออกไป จนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง เสียงทุกอย่างเงียบสนิท ผมเลยพยายามกลับไปนอน ทั้งที่ใจยังเต้นแรง จนประมาณตีสามผมฝัน ฝันว่าอยู่ในห้องเดิมนี่แหละ แต่ผนังห้องตรงหัวเตียงมันมีรอยแตก ผมเห็นมือขาวซีดโผล่ออกมาจับขอบรอยแตก แล้วค่อยๆดึงตัวเองออกมา หญิงคนหนึ่งผมยาวยุ่งเหยิง หน้าเต็มไปด้วยรอยเลือดและรอยช้ำ เธอคืบคลานออกมาจากในผนัง ตาเบิกกว้าง แล้วพูดคำเดียวซ้ำๆว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมสะดุ้ง ท่วมมีเหือท่วมตัว แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบหยุดหายใจคือ ตอนนั้นรอยแตกบนผนังหัวเตียงที่เห็นในฝันมันมีอยู่จริง มีรอยแยกยาวประมาณหนึ่งฟุต มีคราบเลือดแห้งๆติดอยู่ตามขอบไม้ ผมยืนมองมันอยู่นาน ก่อนจะรีบเก็บของออกจากห้องทันที พอเดินออกมาถึงหน้ารีสอร์ท หญิงเจ้าของคนเดิมยืนอยู่ตรงนั้นพอดี เธอมองหน้าผมแล้วยิ้มบางๆ เหมือนไม่แปลกใจเลยที่ผมออกมาแต่เช้า ผมถามเธอตรงๆ เมื่อคืนมีใครอยู่ห้องข้างๆผมไหมครับ เธอส่ายหน้า ไม่มีค่ะ ห้องข้างๆว่างหมดเลย ผมกำลังจะพูดต่อ แต่เธอกลับพูดขึ้นมาก่อนว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงใช่ไหม ผมเงียบแล้วพยักหน้า เธอถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า คนที่มาพักห้องนั้น เมื่อสามปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งมาพักกับแฟน เขาทะเลาะกันรุนแรงจนฝ่ายชายลงมือฆ่าฝังไว้หลังผนังหัวเตียงนั่นแหละ ตำรวจมาขุดเจอทีหลัง ตั้งแต่นั้น ใครมาพักห้องนั้นก็มักจะได้ยินเสียงร้องขอชีวิตทุกคืนฝนตก ผมยืนนิ่งไปหลายวินาทีก่อนจะพูดได้แค่ งั้นเมื่อคืน ผมได้ยินเธอจริงๆ ใช่ไหมครับ หญิงเจ้าของมองผมด้วยสายตาเรียบเฉย แล้วพูดเบาๆว่า เธอคงยังไม่รู้ว่าตัวเองตายมั้งคะ ถึงได้ขอให้ช่วยอยู่แบบนั้น ผมขับรถออกมาทันที ไม่กล้ามองกระจกหลังเลย แต่ระหว่างทางเสียงในหัวผมยังชัดเจน เสียงร้องเบาๆที่วนกลับมาอีกครั้ง ช่วยด้วย มันจะฆ่าฉัน ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยนอนในห้องไม้หรือรีสอร์ทข้างทางอีกเลย และทุกครั้งที่ฝนตก เสียงนั้นยังแว่วเข้ามาในหัวผมเสมอ เหมือนเธอยังรอให้ใครไปช่วยอยู่จนถึงทุกวันนี้